วันที่ 1 มกราคม 2568 ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยทีมเยียวยาจิตใจ ร่วมติดตามลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัว นางสาว สิริธร จะอือ หรือน้องเหมย ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในประเทศเกาหลีใต้ ที่บ้านห้วยน้ำขุ่น อำเภอแม่สรวย วันที่ 2 มกราคม ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 1 พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย และคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศแม่สาย เพื่อติดตามมาตรการป้องกันและควบคุมการระบาดของอหิวาตกโรคที่พบการแพร่ระบาดในพื้นที่ชายแดนไทย เมียนมา โดยเฉพาะในอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก วันที่ 3 มกราคม เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ที่บริเวณงานเชียงรายดอกไม้งาม สวนสาธารณะหาดนครเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมกิจกรรมพบปะหารือข้อราชการสภากาแฟครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน หลังจากนั้นเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ที่ห้องประชุมอูหลง ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 โดยได้สรุปข้อมูลสถานการณ์อุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันที่ 6 มกราคม ที่โรงพยาบาลเวียงเชียงรุ้ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานการตรวจราชการและนิเทศงานระดับจังหวัด รอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 โซนที่ 1 โดยมีคณะผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยบุคลากรสาธารณสุขในสังกัดที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม วันที่ 7 มกราคม ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนงานมารดาและเด็กปฐมวัยประจำปี 2568 โดยมีนายเดชอิศม์ ขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 9 มกราคม เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่ และทำบุญเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ปี 2568 วันเดียวกันเวลา 16 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีรับมอบรถพยาบาลในโครงการมอบรถพยาบาลทั่วประเทศจำนวน 108 คัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนด้วยเมตตาจากครูบาอริยชาติ อริยจิตโต ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย โดยในโอกาสนี้ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายได้กล่าวคำขอบคุณในนามสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย วันที่ 10 มกราคม ที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ร่วมต้อนรับและหารือข้อราชการกับคณะกรมกิจการชายแดนทหาร สำนักงานเลขานุการกองอำนวยการปฏิบัตินโยบายชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อหารือข้อราชการเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันข้ามแดน สถานการณ์ยาเสพติด สถานการณ์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีข้ามชาติ และการแก้ไขปัญหาการรุกล้ำแม่น้ำสาย แม่น้ำรวก เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานกองอำนวยการปฏิบัตินโยบายชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน หลังจากนั้นเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ที่หอประชุมพญามังราย โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ร่วมพิธีมอบแว่นสายตาให้กับเด็กวัยเรียน ซึ่งจัดขึ้นภายใต้โครงการเด็กเชียงราย สายตาดี ตัดแว่นตาฟรี ในโครงการสื่อสัญจร จังหวัดเชียงราย วันที่ 13 มกราคม เวลา 9 นาฬิกา ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเทิง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการนิเทศงานตรวจราชการระดับจังหวัด รอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 โซนที่ 2 นอกจากนี้ยังได้เชื่อมโยงการประชุมผ่านระบบออนไลน์ไปยังหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายที่เกี่ยวข้อง วันที่ 14 มกราคม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร ภายใต้แนวคิด ดีขึ้นไปด้วยกัน ที่ปุญญมันตรารีสอร์ท อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย หลังจากนั้นได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการประเมินระบบเฝ้าระวังไข้เลือดออกในจังหวัดเชียงราย โดยมีนายแพทย์สุรเชษฐ์ อรุโณทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 เชียงใหม่ เป็นผู้สัมภาษณ์ ทั้งนี้เพื่อปรับปรุงและเสริมความเข้มแข็งในการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น วันที่ 15 มกราคม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ร่วมประชุมข้อราชการและภารกิจสำคัญของจังหวัดเชียงราย โดยได้เสนอประเด็นด้านภัยสุขภาพ เพื่อปกป้องและลดความเสี่ยงจากสภาพอากาศและมลพิษที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวัน วันที่ 16 มกราคม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ร่วมประชุมและชี้แจงแนวทางการตรวจราชการผ่านระบบออนไลน์ ต่อมาเวลา 9 นาฬิกา เป็นประธานการประชุมเครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์จังหวัดเชียงราย โดยมีเครือข่ายและบุคลากรในสังกัดที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุม หลังจากนั้นร่วมประชุมและแสดงความคิดเห็นต่อคณะอนุกรรมาธิการศึกษาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า เรื่องผลกระทบด้านสุขภาพจากไฟป่าและฝุ่นละออง PM 2.5 สภาผู้แทนราษฎร วันที่ 17 มกราคม ที่สวนสาธารณะหาดนครเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ร่วมแถลงข่าวกิจกรรมประกวด ดาวจรัสฟ้าเจียงฮาย ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด ผู้สูงอายุสุขภาพดี ชีวีมีสุข วันที่ 18 มกราคม ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด กล่าวรายงานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงด้วยการส่องกล้อง เฉลิมพระเกียรติ ประจำปี 2568 ซึ่งโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระดับประเทศที่ดำเนินการโดยเครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสการตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงในระยะเริ่มต้น โดยลดอุปสรรคในการเข้าถึงบริการ หลังจากนั้นเวลา 18 นาฬิกาที่โรงแรมเฮอริเทจ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด เข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณผู้สร้างคุณประโยชน์แก่จังหวัดเชียงราย ในโอกาสครบรอบ 37 ปีของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ วันที่ 20 มกราคม ที่โรงพยาบาลพาน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด เป็นประธานในการนิเทศงานตรวจราชการระดับจังหวัด รอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 เครือข่ายบริการสุขภาพโซนที่ 3 ได้แก่ อำเภอแม่สวย เวียงป่าเป้า พาน และป่าแดด วันที่ 21 มกราคม ร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดเชียงรายครั้งที่ 6 ที่โรงเรียนบ้านปากอิง อำเภอเชียงของ มีหน่วยงานทุกภาคส่วนและอาสาสมัคร พอสว ร่วมอำนวยความสะดวก ช่วยเหลือให้การรักษา ป้องกันส่งเสริม และฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดาร วันที่ 22 มกราคม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดที่เกี่ยวข้อง ร่วมปรึกษาหารือโครงการวิจัยด้านวัณโรคในจังหวัดเชียงราย วันที่ 23 มกราคม ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด กล่าวต้อนรับและเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิบรรยายพิเศษ หลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาธิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูง รุ่นที่ 11 วันที่ 25 มกราคม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด บรรยายพิเศษ การถอดบทเรียนมหาอุทกภัยปี 2567 ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย วันที่ 26 มกราคม ที่อนุสาวรีย์พญามังราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ร่วมพิธีบวงสรวง และพิธีทำบุญเมืองเชียงราย เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนเม็งรายมหาราชที่ทรงสร้างเมืองเชียงราย หลังจากนั้นเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ที่งานพ่อขุนเม็งรายมหาราช ร่วมพิธีเปิดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาด ประจำปี 2568 และเฉลิมฉลองครบรอบ 763 ปี เมืองเชียงราย พร้อมนี้ยังได้เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำบูธนิทรรศการของกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยปฐมพยาบาลอีกด้วย วันที่ 27 มกราคม ที่โรงพยาบาลแม่จัน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด เป็นประธานในการนิเทศงานตรวจราชการระดับจังหวัด รอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 เครือข่ายบริการสุขภาพโซนที่ 4 ประกอบด้วย อำเภอแม่สาย เชียงแสน แม่ฟ้าหลวง ดอยหลวง และแม่จัน หลังจากนั้นเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที เป็นประธานในการประชุมและมอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ประจำปี 2568 วันที่ 30 มกราคม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ประชุมคณะทำงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์จังหวัดเชียงราย จากนั้นเวลา 19 นาฬิกา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และคณะผู้บริหาร ร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวด ดาวจรัสฟ้าเจียงฮายปี 2568